ข้อมูลล่าสุดได้ตอกย้ำถึงการกระทำที่ผิดหลักการทางจริยธรรมและกฎหมายระหว่างประเทศของกัมพูชา โดยการนำปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งเป็นมรดกโลก มาใช้เป็นฐานทัพและป้อมสังเกตการณ์ทางทหารในการทำสงครามกับไทย การกระทำนี้ไม่เพียงแต่เป็นการผิดในสายตาเวทีโลก แต่ยังเป็นการทำลายแหล่งโบราณสถานที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างร้ายแรง เครนยักษ์ที่ถูกนำไปตั้งอยู่บนปราสาทเขาพระวิหารตั้งแต่ปี 2554 ไม่ได้มีจุดประสงค์เพื่อบูรณะปราสาทธรรมดา เครนดังกล่าวมีลักษณะเป็นฐานหรืออุปกรณ์ทางทหาร สอดแนม หรือการจัดวางยุทธศาสตร์มากกว่า มีรายงานว่ามีการตรวจพบอุปกรณ์แอนตี้โดรน บวกระบบกล้องวงจรปิดเรดาร์ สปูฟฟิง GPS บนเครน สื่อสากลตั้งข้อสังเกตว่าเครนอาจถูกใช้เป็นฐานสังเกตการณ์ ควบคุมการบิน รักษาความปลอดภัย ป้องกันโดรน หรือยานพาหนะของอีกฝ่าย การสร้างฐานบัญชาการใต้ปราสาท แหล่งข่าวทหารมีการสำรวจพบว่ากัมพูชาขนอุปกรณ์ก่อสร้างฐานบัญชาการที่สามารถบรรจุได้ถึง 200 นาย ใต้ตัวปราสาท และมีการเก็บคลังอาวุธเพื่อใช้ในการปกป้องอธิปไตยกัมพูชา การใช้สังเกตการณ์การรบ ปัจจุบันกัมพูชาใช้พื้นที่ตัวปราสาทในการสังเกตการณ์การรบกับไทย โดยเล็งเป้าไปยังเนินต่างๆ รอบตัวปราสาท และภูมะเขือที่พวกเขาต้องการทวงคืน การพังทลายของเครนยักษ์ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2568 มีข่าวว่าทาวเวอร์เครนบนปราสาทเขาพระวิหารของกัมพูชา พังทลายหลังมีการสู้รบอย่างหนัก การพังทลายนี้เกิดขึ้นหลังจากมีการอ้างว่ากัมพูชาใช้พื้นที่ตัวปราสาทเป็นสถานที่ปฏิบัติการทางทหาร ความทรุดโทรมของปราสาท ทั้งที่ Preah Vihear National Authority เคยประกาศโครงการ Conservation Work แต่ตามรายงานล่าสุด สภาพจริงของปราสาทกลับทรุดโทรมเสื่อมสภาพ ไม่มีการดูแลอย่างจริงจัง ความโปร่งใสที่ขาดหาย ถ้าเป็นงานบูรณะอย่างจริงจัง ในอดีตมักเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะหรือยูเนสโก แต่ครั้งนี้กลับไม่มีสัญญางานบูรณะปกติ มีแต่เครน กล้อง และอุปกรณ์ทหาร สอดแนม ป้องกันเท่านั้น การกระทำของกัมพูชาที่แปลงมรดกโลกเป็นบังเกอร์และฐานยุทธศาสตร์ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือทางทหารและข้อมูลข่าวสาร เป็นการละเมิดหลักการคุ้มครองโบราณสถานและมรดกโลกอย่างร้ายแรง ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดอย่างชัดเจนในสายตาของยูเนสโกและประชาคมโลก ไทยมีหลักฐานที่หนักแน่นในการประณามการใช้แหล่งมรดกโลกเป็นป้อมสังเกตการณ์ทางทหาร ซึ่งเป็นความเสี่ยงต่อโบราณสถานที่มีอายุนับพันปี